จ้าเจริญพรจ้ะ
ครับผมเป็นยังไงนะครับสามตัวสี่งวดติด
<laughs> ลุยพุทธ
หลุยพุทธแต่ว่ามาออกล่างนะปู่เนาะ
บ่ลุยบ่ลุยดอกมันลงราง
50
50ลงราง
มันผ่าสามโตเข่าแต่สองโตเนาะค่ะ
เขาได้สองตัว
ก่อนหน้านั้นคือสามตัวนี่สี่งวดติด
แม่นสามตัวสี่มาติด ไปเจอกล้องบ่ได้เลย
สิบ่ได้รีกล้องบ่
จะได้เลยกล้องอะเจอกล้องออกไปเลย
ก็วันนี้ก็จะมาตามเช่นเคยครับผมก็ถือว่าเข้าอยู่นะปู่เนาะ50เนาะ
แม่น
50เป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณ ก่อนจะไปฟังนะปู่นิมิตฝันบ้างไหมครับผม
บ่ฝันหยังเลย
ไม่ฝันเลย
แม่นเป็นคนที่บ่ค่อยฝันเรื่องเลขครับ
มีแต่ใส่สูตรคำนวณอย่างเดียว
แม่นใส่สูตรของนั้นคันฝันก็คือเอาฝันเป็นตัวว่าเลขออกตัวนี้เด้อนั่นก็คือออกไปเลย
อืม
แต่มันบ่ค่อยฝัน
ครับ
มันก็คำนวณไปเลย
สามตัวนี่สูตรคำนวณของพระอาจารย์เพิ่งจะหลุดงวดนี้เนาะค่ะ
แม่นที่จะลดมัน
แต่ก็บ่ถือว่าหลุดเนาะมันลงรางเนาะ
มันลงราง
สามตัวสี่งวดติดนี่ไม่ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ หายากนะครับที่จะถูกติดติดกัน สี่งวดติดเนี่ยครับส่วนมากจะเข้าตรงหรือโต๊ดครับผม
เก่างวด209กับงวด700เข้าตรง
อืม
แล้วมันเริ่มเข้ามาได้งวด209แล้ว
ครับ
แล้วมันหลุดงวดเมื่อกี้แต่ว่าหลุดแต่ว่าลงราง
ลงล่าง
แม่นจ้ะ ลงไปราง
ครับ
50ลงรางเลย
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือดังมากนะครับสำหรับอหนองปือเนาะ
ค่ะ
ครับ
FC เก่าๆที่เคยติดตาม ถ้าได้ยินอหนองปือก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ใช่ครับ
เอาโยมถ่ายรูปนะ
อืม
ถ่ายรูป
เพราะว่า FC ก็เคยได้โชคกับ พระอาจารย์เยอะ
อ๋อ ครับ
จนได้สร้างกำแพงวัดเนาะ
แม่นจ้ะแค่ว่า
ได้สร้างหัววัดเนาะค่ะตอน
สมัยนั้นแม่นบ่
ทางหัววัดจะแล้ว
อืม
อันนี้ พระอาจารย์มาให้อีกกะ ถูกสี่งวดติดห้างวดติดสิค่ะ
แม่นงวดที่ห้านี่มันลงราง
ไป
50มันลงราง
ข้างล่าง
แม่นจ้ะ
อาจจะว่ารุดมันก็บ่ได้รุด
แม่นมันก็บ่ได้หลุดดอกมันก็มัน
คันตัดสองโตมามันก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่ามันพลาดที่ว่าพลาดมันพลาดสามโตแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นจ้ะมันผ่าสามตัวมันต้องก็ตัดเล่นบนล่างก็สิได้อยู่ดอก
ค่ะ
ล่าง แต่สูตรล่างน่ะมันหลุด แต่อีกสูตรน่ะมันเข้า50เอาไปเอาลง ก็มันหลายเลขมันหลายสูตรมันก็มันสูตรมันเดินเดินมันเดินทุกสูตรน่ะก็เลยเอาเลขที่สูตรมันเดินน่ะ ลงให้
วัด
แต่ว่ายังว่ามันเจอกล้องแล้วมันไปเลยยังว่า
ตื่นกล้องบ่ค่ะ
เจอกล้อง
ตื่นก็ งวดนี้นี่อาจารย์ให้สูตรที่เดินดีเลยใช่ไหมครับผม
เอาสูตรที่เดินดีเลยเดี๋ยว
เอาสูตรเดินดีเลย
เอาสูตรที่แม่นเลยแม่นบ่ค่ะ
เอาสูตรที่มันเดินเนี่ยเอาสูตรที่มันเข้านั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็สิให้เลข โอ้บ่เขาเพิ่นไหวบ่นี่ละเดี๋ยวสิให้อยู่ดอกสิวงให้อยู่ เมื่อก่อนเพิ่นก็ให้มา50 50กับ58
เลขอะไรครับปู่เลขลับเหรอครับ
เลขไปแล้วฟังเดี๋ยวเขาดอก
โอ้มีสูตรลับด้วยใช่ไหมครับ
บ่
รับมีที่มา
รับมีที่มา
ค่ะ
เราบ่ได้เอาลงเพราะเพิ่นว่าบ่ให้ลงอันนี้ได้อเพิ่นว่า
เอา <laughs> งวดนี้ให้ลงไหมครับ
แต่สิเขียนให้
แต่สิเขียนให้แต่บ่พาดพิง
บ่ได้ฝากพิงว่ามาจากทางใด
ค่ะ
บอกว่า
มีที่มา
เดี๋ยวมันมาหลายช่องอาจสิได้มีบุญร่วมกันก็ได้
ครับ
มันสิลงให้ เพราะมันสัญจรทางว่าสัญจรบ่ต้องเอาหลายดอก นี่แหละ
สัญจรบ่ต้องเอาหลายเนาะค่ะ
สัญจรในย่านว่าอาจารย์ครับ
สัญจรก็บ่ได้สัญจรมาเลยเก้าลบมาเลยเก้า
นี่อาจารย์บ่ย่านสัญจรเลย
สัญจรนี่มักเลยครับอาจารย์
สัญจรนี่เก่าแล้วบ่ไปไสมาไสดอก
โอ้
เก่าบ่ไปไสมาไสดอกสัญจรน่ะมันเพิ่งรู้สัญจรมาแล้วเก่าบ่มาน่ะ
ครับ
ตะกี้มันติดเก่ามาตลอด
สัญจรในเก้าในยุ่งติ่งที่บ่อาจารย์
แม่น
สูตรนี่อาจารย์ใส่มาจักปีแล้วค่ะสูตรที่แม่นๆก็มูนี่
สูตรที่มันแม่นนี่แต่ว่าสูตรมันมีมาโดนแล้วแต่บ่ได้ใส่เอามาใส่
ค่ะ
เพราะมันมีหลายสูตรนะแต่ว่าสูตรที่ใส่ตะกี้อยู่น้องปื้อก็ใส่มาสูตรเดียวสูตรนั้นมันก็เดินดีตลอดเดินวิ่งก็บ่เคยพลาด แต่สูตรนั้นก็มาหลังๆมันก็บ่ค่อยเข้าก็เลยปล่อยทิ้ง
ค่ะ
ถึงมาเอาสูตรใหม่เข้ามาอีกสูตรที่มันเดินดีมาก
สูตรใหม่นี่เข้าจักงวดแล้วค่ะอาจารย์
ก็ที่ว่า3ตัวมันก็เข้ามา4งวด มันเพิ่งเมื่อกี้รู้งวดเมื่อกี้มันบ่ได้ทุนดอกมันลงล่าง
มันลงล่าง
แต่สูตรล่างมันก็เดินดีมาตลอดแล้วงวดล่างงวดเมื่อกี้มันหลุดไปเลยหายไปเลย
งวดนี้คือ ให้สูตรเดินดี3ตัวกับสูตรล่างที่เดินดี
แมน สูตรล่าง
ครับ
เราเบิ่งงานได้
ค่ะ
อาจารย์งวดนี้คำนวณไว้หรือยังครับผม
คำนวณไปแล้วได้หรอแต่บ่ได้เขียนไว้อยู่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ไหนครับ
นะครับ
โอ้อาจารย์คำนวณไว้ในโทรศัพท์นะครับ
เราให้อาจารย์
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้เลยเนาะ
ให้อาจารย์บอก
อาจารย์บอกโอเคได้ครับ
อาจารย์เขียนมาก่อนนะ
โอ้
ให้อาจารย์บอกแล้วเราก็เขียน
มาครับ เอา
อ่านให้ฟังเลยนะ
จิ้มไว้ยำดำ
เลขวิ่งมัน มี9มี2มี7มี8เลขวิ่ง
วิ่งตัวไหนมั่งครับ
เลขจุด
เป็นเลขวิน
เป็นเลขวิน
จุด3ตัวที่มันเข้ามาตลอด
ชุดนี้เป็นบ่ค่ะ
แม่นมันชุดนั้น
9 7 8 2 7 8 928
เป็นชุดบนใช่ไหมครับ
แม่นชุดบน
ชุด3ตัวบน
ชุดล่างเลื่อนไปอีกคันนึง เดี๋ยวไปทางพี่
นี่บอกค่ะ
ล่าง
โอ้ตัวเก้าหัว
ตัวเก้าบอกปัว
แม่น
ล่าง77กับ78
แล้วมันมี27นะแต่27มันเป็นเหล็กเด่นแต่มันส้นดับ
27เอาพ่อปู
เอาลงไปนะมันเป็นเด่นแต่เด่นก็ว่าเด่นส้นดับเป็นเหล็กเด่น
แต่ว่ากับส้นดับ
แต่มันส้นดับ
แต่ว่าหาเด่น
แต่มันเด่นมันสอง
เด่นเท่าไหร่
เขียนตัวนั้นลงไปนั่นเลย00กับ09
00กับ09
00กับ709นะ709กับ209
มีที่มา
เลขมีที่มาก็อยู่ในนั้นใช่ไหมอาจารย์
แม่น เพิ่นมาตั้งเขียนลงอ่ะ00 00กับ00กับ09แต่อาจารย์เอา7กับ2ไป บนอันนี้เป็นบน
00
อันนี้00
00กับ09
กับ09
ก็กัน3ตัวกับ209 709
2
00 09
709
00ก็มีนะครับ
09อันนี้เป็นชุดมีที่มา
เรียนมันเลย
709
แต่ก็ใส่เด่นนะตัวมีที่มา ว่าตัวนั้นมันจะส้นกัน78นะมันจะส้นกัน กับเหล็กราง
ค่ะ
เห็นว่าตัว3ตัวบนน่ะมันจะส้นกันกับเหล็กราง78นะมันจะส้นกัน ว่าเมื่อกี้มันลงรางนี่ตัว3ตัวจุดที่มันเข่า3ตัวมันลงรางไปหา0แต่มันมาส้นกันกับรางอ่ะ78มันส้นกัน
รับมีที่มา
เลขลับมีที่มาตัวไหนครับอาจารย์ครับ
00กับ09
อ๋อเลขลับมีที่มาคือ00กับ09
แมน
เขาส่งมาให้แหละครับผม
แมนจ้ะ เมื่อก่อนก็ได้หา0กับหา8
โอ้
วันนี้ได้
00กับ
ตรงๆได้ตัน
00กับ09
มันหายมากไม่แต่สองโตป่ะค่ะ
แมน อาจารย์จับ7กับ2ใส่เป็น3ตัว
อ๋อพระอาจารย์เอา2กับ7ไปเป็นหลักร้อย
แมนจ้ะ
แต่โตที่เพิ่นหายมากอีกก็คือเพิ่นหายมากแค่2โต2ก็คือ00กับ09เนาะค่ะ
00กับ09ที่เพิ่นไหนมา
เป็นเลขมีที่มา00กับ09
แต่มันก็ไปตรงกับรหัสไปรษณีย์ที่สัญจรน่ะ00
00เหรอครับ
แมนไปตรงกันเลย
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของอ.หนองปลือนะครับ
แต่ก็สมันได้ก็78นะเป็นกล่องมันถือว่าไปใส่หรอวะ เป็นกล่อง
พยายามไม่เต็มกล้องพระอาจารย์
<laughs>
อ.หนองปลือนะครับ